สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ Himura Kenzhin Channel นะครับ ก็จะมารีวิวอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ วันนี้จะเป็นขวานของ Condor นะ โอเค นี่นะครับ Condor นะครับ Scout Hatchet นะครับ ก็จะเป็นขวาน แบรนด์เยอรมันเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวขวานนะครับก็จะ เป็น เหล็ก 1045 High Carbon Steel นะครับ ตัวด้ามเป็น American Hickory นะครับ ในสเปคก็จะระบุว่าด้ามขนาด 10 นิ้วนะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่า ก็จะเป็น Leather Sheet นะครับ ก็จะเป็น ซองหนังที่ให้มานะครับ วัสดุรู้สึกจะเป็นหนังฟอกด้านหนึ่งนะครับ ดูตัวซองก่อน ตรงนี้ก็จะตี ตาแบรนด์มานะครับ เป็นกดบุ๋มลงไป Condor นะครับ ตัวแป๊กกระดุมนี่ก็ Condor มีจุดมีจุดแล้วก็เป็น Condor นะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นตาไก่ธรรมดา นะครับ อันนี้ก็ตีตาว่าเอลซาวาดอร์นะครับ เป็นหมุด โลหะนะครับ4ตัวแล้วก็เป็นตาไก่เจาะรู เผื่อใครจะห้อยอะไรเพิ่มเช่นเป็นพวก flint steel เหล็กจุดไฟหรือว่าแท่งเรืองแสงอะไรก็ว่าไปนะครับ วัสดุข้างในก็คุณภาพ เนียบมากนะครับ มีเป็นหนังรองแป้นข้างในกันตัวขวานเป็นรอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนังแท้เลยนะครับกลิ่นใช้ได้เลย เก็บงานมาค่อนข้างจะเรียบร้อยมากนะครับ ราคาก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ขวานตัวนี้ มาดูกันตัวขวานนะครับ น้ำหนักเดี๋ยว ลองชั่งด้วยตาชั่งดิจิตอลดูนะครับ อันนี้ดู finish ภายนอกก่อน ตัว ด้ามผิวมันจะเขียนว่าเป็น Condor Classic นะครับ แต่จริงๆก็จะเป็นเหมือน ผิวไฟนะครับ เป็นรอย ไอเหล็กเขาเรียกว่านะค้อนตีมีดตีขวานเนี่ยครับ เป็นรอยเหล็กที่โดนตีอยู่ นะครับ ส่วนคมก็ค่อนข้างใช้ได้เลย อันนี้ก็ เอาไปใช้งานแล้วนะครับหนึ่งรอบออกแคมป์ดูนะครับ ตรงการเข้าหัวนะครับ เป็นเหมือน เอาขวานด้ามมาครับ มาผ่า แบบนี้ แล้วก็เอาไม้มาตอกอัด หนึ่งอันก่อนนะครับ แน่นแล้ว แล้วยังตอกสลักเหล็กลงไปอีกก็คือแน่นปักนะครับ ถ้าไม่ใช้งานผิดประเภทก็ ดูงานแล้วน่าจะทนทานมากนะครับ หัวขวานงานค่อนข้างเนียบนะครับ การเหลาไม้เข้าด้ามนะครับ เนียบมาก มาตรฐานเยอรมันนะครับ นี่ด้ามเป็น American Hickory นะครับ ลายก็สวยอยู่ แต่สีจะไม่ขาวนะครับ ไม่เหมือนสน จะออกสีเหลืองหน่อยนึง ตรงนี้ก็ยิงเลเซอร์ว่า Condor นะครับ เป็นตัว ยิงเลเซอร์สีน้ำตาล ตรงนี้ก็เขียน Condor เหมือนกัน นะครับ เป็นตีตาปั๊มบนเหล็กเลยครับ ตอก น่าจะเป็นคำว่า Condor แล้วตีอัดทีเดียว ด้านหลังขวานนะครับ เป็นเหมือนลักษณะค้อนเรียบๆนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ความกว้างก็ประมาณ 1.6 เซนนะครับ ความยาวก็ 3.5 เซนนะครับ สามารถใช้ตอกตะปู ตอกสมอเต็นท์ได้นะครับ โอเค เรามาดูความกว้างของ ตัวนี้วัดหยาบๆประมาณ 6.7 เซนติเมตรนะครับ ช่วงคมขวานนะครับ ความยาว ของหัวขวานทั้งหมดเป็น10 เท่าไหร่นี่ 11.5 เซนนะครับ โอเค น้ำหนักหัวขวานที่เคลมไว้ตามสเปคโรงงานก็จะเป็นที่ 1 ปอนด์ก็ประมาณ 500 กรัมพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักขวานทั้งหมดดูนะครับว่า จะหนักเท่าไหร่ จะชั่งด้วยเครื่องชั่ง มาตรฐานญี่ปุ่นทานิตะนะครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ น้ำหนักรวมด้ามและก็หัวขวานนะครับ 470 กรัมนะครับ โอเค